แล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เรารับรู้นะคะว่ามัน มันรับไม่ได้อะนะ ถ้าไปดูตามเอกสารจะเห็นได้ว่าเราไม่เคยใส่ร้ายใครเลย ไม่ว่าจะต่อหน้าและลับหลังอะนะคะ กลับไปดูที่เอกสารด้วยนะ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง แม่สาไม่เคยใส่ร้ายเลย มันพอมันมาเห็นเรื่องราววันนี้แล้ว คือบอกไม่ถูกอะนะ ร้ายกาจมาก ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมีความคิดแบบนี้มาตลอด สิ่งที่เขาคิดกับเราคือแบบนี้มาตลอด แล้วไอ้เรื่องเครื่องสับมะพร้าวอะนะคะ เราไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรกับเขาเลย เขาซื้อของเขานะ ยิ่งนะคะ ไม่ต้องถามหรอกนะคะ ไม่ต้อง คืออยากจะกล่าวหาว่าไอ้นักธุรกิจสาวเนี่ยมันเป็นคนขี้โกหกขี้ตอแหลยังไงก็ช่างนะ นัทสวัสดีครับลูกนะ จะเล่านิทานว่านักธุรกิจสาวจะเป็นคนขี้โกหกขี้ตอแหลยังไงก็ช่างนะคะ แม่สาไม่ได้เครียด ไม่ได้เครียดตรงนั้นนะ แต่มาคิดตรงที่ว่าเธอคิดกับฉันแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอรู้สึกแบบนี้กับฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ แม่สาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนที่โกรธที่เกลียดเราถึงขนาดนี้ โกรธเพราะเรื่องนี้ เกลียดเพราะเรื่องนี้ ไม่เคยคิดเลยนะคะ แล้วเรื่องเครื่องสับมะพร้าวนะคะ สาระในการเล่านิทานมันจะมาแบบไหนก็ช่างนะคะ แม่สาจะพูดให้ทุกคนได้คิดแค่นิดเดียวว่าเรื่องเครื่องสับมะพร้าวนะ ในเมื่อคุณพูดพูดถึงการรวมกลุ่มแล้ว ย่อมมีคนรู้เห็นถึงการอยากซื้อเครื่องสับมะพร้าวของคุณนะคะ นะ ในเมื่อพูดถึงประธาน พูดถึงรองประธาน พูดถึงเรื่องการอยากซื้อเครื่องสับมะพร้าว เพราะฉะนั้นย่อมมีผู้รู้เห็นเกี่ยวกับการอยากได้เครื่องนี้ของคุณ และไม่มีใครเห็นด้วยเลยสักคนจนคุณต้องซื้อคนเดียวนะ ไออุปกรณ์เนี้ยมันไม่มีใครอยากซื้อกับคุณเลย ไม่มีใครอยากลงทุนเลย เริ่มแรกมันเริ่มจากเอ่อการที่พยายามทำรัฐวิสาหกิจทำกลุ่มเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรโครงการรัฐวิสาหกิจเพื่อที่จะกู้เงินค่ะ เป็นการรวมกลุ่มนะคะ แล้วการรวมกลุ่มอันนั้นก็เรื่องที่อ้างกู้ก็คือการเลี้ยงหมูนะคะ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องสับมะพร้าว แล้วคุณอยากได้เครื่องสับมะพร้าว เพราะว่าคุณพิพาทกับคนอื่น คุณมีปัญหากับคนอื่นนะ ซึ่งคนในกลุ่มรัฐวิสาหกิจอันเนี้ย คนในกลุ่มที่จะกู้เงินอันเนี้ย เขาไม่อยากรับรู้กับคุณว่าคุณจะไปซื้อทำไม แล้วถ้าซื้อก็คือซื้อเองเลย ซื้อคนเดียวเลย คนในกลุ่มเขาไม่รับรู้ เขาไม่รับทราบ เขาไม่รับฟัง เขาไม่ร่วมซื้อ นะ คุณก็เลยซื้อคนเดียว แม่สาก็เลยคิดว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนรู้เห็น ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้เครื่องสับมะพร้าวอันนี้ ก็เลยไม่รู้ว่าไม่มี มีใครจะโกรธจะเกลียดเราไหม มีคนรู้เรื่องการซื้อเครื่องนี้อย่างน้อยสามคนนะคะ และไม่มีใครเห็นด้วย และไม่มีใครออกเงินช่วยในการซื้อเครื่องมือนี้เลย เพราะไม่มีคนเห็นด้วย เพราะฉะนั้นคุณเลยซื้อเครื่องมือนี้คนเดียว แล้วฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นชนวน เป็นมูลเหตุอะไรทั้งสิ้น ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะเป็นมูลเหตุ ที่มาของเรื่องใหญ่ ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นที่มาของเรื่องใหญ่ นะ พี่คบหมา วันนี้ได้ยินแล้ว คือไม่รู้จะรู้สึกยังไงดีนะ มันดิ่ง ถ้าไปดูในเอกสารที่ไอ้จระเข้มันเอามาโพสต์อะนะคะ จะเห็นได้ว่าแม่สาไม่ได้ใส่ความเลย พูดไปตามตรง พูดไปตามตามจริง และไม่มีความเกลียดชังอะไรทั้งสิ้น ไม่มีความเกลียดชังอะไรทั้งสิ้น เพราะเราไม่รู้ว่าเขารู้สึกอะไรกับเรา เราไม่ได้รู้สึกว่าเราทำผิดอะไรกับเขาไปดูคำให้การของเราก็ได้ค่ะ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เราไม่เคยใส่ร้ายเลย นะ ย้อนไปดูคำให้การ ย้อนไปดูอะไรที่เป็นเอกสารที่ในส่วนของเรานะ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เราไม่เคยใส่ร้ายเลย พี่พะเยาหวัดดีค่ะ เพิ่งรู้วันนี้ว่าพวกเธอรู้สึกอย่างนี้กับฉันเหรอ พวกเธอคิดแบบนี้กับฉันเหรอ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน มันจุกอะ คือเขาคิดแบบนี้กับเราตั้งแต่เมื่อไหร่ ไอ้เครื่องมือนี้ มันมีมาตั้งแต่น้องชมพู่ยังอยู่นะคะ นะ เครื่องมือนี้ เรื่องราวเครื่องมือนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่น้องชมพู่ยังไม่เสียชีวิต แล้วตอนนี้เขามาพูดถึงนิทานความเกลียดชังอะไรแบบนี้ พี่พะเยาขอบคุณค่ะ มันเป็นอะไรที่หดหู่ ความไว้ใจที่มีให้คนใกล้ชิด มัน มันใช้ไม่ได้กับทุกบ้านนะ พี่เตหวัดดีค่ะ เครื่องมือนี้ เรื่องราว ไอ้เครื่องสับมะพร้าวนี้มันเกิดก่อนที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตอะ แล้วน้องไม่รู้พี่เตว่าเขาเกลียดชังเราถึงขนาดนี้นะ น้องไม่รู้ว่าเขาเกลียดเรา น้องไม่รู้ว่าเขามีความคิดแบบนี้กับเรา ทุกเรื่องราวที่เขาเล่าเป็นนิทาน น้องเล่าให้เขาฟังจริงค่ะ ว่าน้องน้อยใจ น้องเสียใจที่มีผู้ชายอีกคนนึงที่เขาว่าเราเป็นเครื่องจักรกลหนัก เขาว่าเราว่าเราโลเทค เขาว่าเราว่าเราโน่นนั่นนี่ ด้วยความไว้ใจอ่ะ เราก็เลยเล่าให้เขาฟังค่ะ น้องยอมรับว่าน้องเล่าความน้อยใจความอะไรให้เขาฟังจริงๆ เพราะน้องไว้ใจ และน้องไม่คิดว่าเขาคิดแบบนี้กับเรา พี่เตถ้าไปดูคำให้การของน้อง ถ้าไปดูคำเบิกความของน้องแล้วน้องไม่เคยใส่ความเขาเลยนะ ไม่เคยมีประโยคคำพูดใดที่หมายถึงความเกลียดชังเขาเลยนะ ใช่พี่เตน้องน้องเล่าให้เขาฟังเพราะว่า น้อง น้อยใจจริงๆเป็นความรู้สึกของเราจริงๆที่เล่าให้คนที่เราไว้ใจฟังอ่ะพี่เต นะเราไว้ใจนะเราก็เล่าให้เขาฟังเรารู้สึกอะไรเราก็เล่าให้เขาฟัง อันนี้แม่สาไม่ปฏิเสธนะทุกคนนะ ที่เล่าให้เขาฟังที่คุยกันทุกเรื่องกับเขาเพราะเราไว้ใจเขา ต่อให้เขาจะเอาออกมาเล่าแบบไหนก็ช่างเถอะแต่ประเด็นที่แม่สาจับได้นะ คือความเกลียดชังที่เกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ความเกลียดชังนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ในกลุ่มรัฐวิสาหกิจมีไม่ต่ำกว่าห้าคนค่ะ ถ้าน้องจำไม่ผิดคือเจ็ดหรือแปดนี่แหละค่ะ ก็รู้ค่ะลุงต่อยว่าไม่ใช่หลักฐานใหม่นะคะ นะ หนูรู้ค่ะว่าไม่ใช่หลักฐานใหม่ แล้วก็อาจจะทำอะไรไม่ได้ แต่เนี่ย มันทำให้เรารู้ว่า คือมันเกิดขึ้นได้นะ ใครที่ถามหามูลเหตุจูงใจนะ ก็ไปดูเอา ก็ไปฟังเอาค่ะ